ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นทรงจีบนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเล็กนะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าลายซีสีครีมนะคะ แล้วก็ตรงกลางของเขาจะเป็นเป็นหนังนะคะ หนังขาวพิมพ์โค้ดนะ ส่วนตัวหูหูกระเป๋าอ่านี่หูกระเป๋าของเขาก็จะเป็นหนังขาวสามารถถอดสายได้นะคะ หูกระเป๋าสายสะพายข้างอะไรอย่างนี้สามารถถอดได้ ด้านตรงนี้เขาจะเป็นหนังหมดเลยนะคะ หนังขาวหมดเลยทั้งทั้งใบนะ ยกเว้นตัวที่เขาเป็นผ้าตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่น เอ่อ เดี๋ยวนุ่นทำอะไรดี อ่ะ ให้ดูด้านในก่อนนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นช่องโล่งๆ ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้แค่สองใบนะ ตัวนี้เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่ สิบสาม Pro Max ได้ไหม คือใส่ใส่ได้แต่ว่าเขาจะไม่สามารถรูดได้ คือพอใส่ไปปุ๊บอะค่ะ ตัวตัวตัวเอ่อขอบของ สิบสาม Pro Max เขาจะอยู่กับขอบหนังตรงนี้พอดีนะ อ่ะ ส่วนกระเป๋าสตางค์นะคะ ที่สามารถใส่ได้ กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ใบกลาง ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ก็คือเนี่ย ถ้าถ้าใส่ สิบสาม Pro Max เขาก็จะประมาณนี้นะคะ คือใส่ได้แต่รูดรูดรูดไม่ได้นะคะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์สั้น ใส่ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวต้องใส่ให้ดู นี่นะคะ กระเป๋าสตางค์สั้นใส่ได้นะ แล้วตัวนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะมีมาให้สองหูเนอะ หูแบบ หูหูถือแบบน่ารักน่ารัก อ่ะ เก๋ๆ นี่นะคะ หูถือ อ่า ประมาณนี้ จะถือจะคล้องแขนหรือจะอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวก หรือถ้าลูกค้าไม่อยากถือนะ เขาก็มีสายสะพายข้างมาให้ สามารถถอดได้นะคะ ตัวสายสะพายข้าง ปรับระดับได้ด้วย อ่ะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้ นี่นะคะ น่ารักก็คือใครชอบนะคะ ลองดูลองชมกันก่อนเนอะ ใบเขาเล็กๆ แต่ว่าเขาก็ใส่ของจุได้ประมาณหนึ่งนะ อ่ะ ด้านในเขาก็เป็นแบบนี้ ก็นี่นะคะ ใครสนใจลองดูลองชมได้นะคะสำหรับใบนี้